ที่เราทำของเราเราเป็นลักษณะเป็นเบเกอรี่เป็นขนม
ครับ อือฮึ ครับผม
และอีกตัวหนึ่งก็คือก็จะเป็นพวกสบู่ใช้ส่วนใบนะคะแต่เราใช้ได้ทุกส่วนยกเว้นช่อดอก
ส่วนใบ อือฮึ อืม
เราใช้ใบ
ครับ
ลำต้นรากตรงนั้นเราเอา
ครับ ช่อดอกนี้ในทางกฎหมายเราต้องส่งให้ภาครัฐอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ช่วงเช็คอินริมทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เช็คอินริมทางจะพาท่านผู้ชมมาดูกระบวนการในการปลดล็อก พืชสมุนไพรกัญชาซึ่งในอดีตเป็นพืชยาเสพติดแต่ในวันนี้รัฐบาลได้อนุญาตนะครับให้ประชาชนให้วิสาหกิจชุมชนหลายแห่งได้มีการปลูก กัญชาเพื่อนำส่วนหนึ่งไปแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ ทางยานะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็อนุญาตให้ประชาชนได้สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าที่หลากหลาย ผมอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนไทยด่านบ้านโป่งชีนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ผมอยู่กับคุณปุ๊กนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิสาหกิจที่นี่นะครับสวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
ค่ะ
ครับคุณปุ๊กครับอยากจะให้พูดถึงเรื่องวิสาหกิจก่อนนะฮะวิสาหกิจตรงนี้ก่อตั้งมานานหรือยังครับ
เพิ่งก่อตั้งได้เมื่อปี 63 นะคะ
ครับผมครับปัจจุบันนี้
เราก็มีใบ
วิสาหกิจเราก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยครับผม
ใช่ค่ะมีใบอนุญาตตามนี้หมดเลยนะคะการปลูกและก็
อ๋อครับผมครับครับ ครับ
การจำหน่ายถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยค่ะ
อือฮึ ครับในแง่ของรายละเอียดที่รัฐบาลอนุญาตให้วิสาหกิจนะฮะสามารถ นำ กัญชาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างครับ
ตอนนี้นะคะที่เราทำของเรา
ครับ
เป็นลักษณะเป็นเบเกอรี่เป็นขนม
อือฮึ ครับผม
และอีกตัวหนึ่งก็คือก็จะเป็นพวกสบู่
อืมสบู่ก็คือไอ้ที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นพวกเวชสำอาง
โอ้ครับ
แต่อันนี้ก็คือตัวอย่างไอ้ที่เราทดลองอยู่
ครับ
แต่ว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่แพ็กเกจของเราตอนนี้กำลังดำเนินการแพ็ค
ครับ อืม อือฮึ
ซึ่งยังไม่เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นตัวที่เรา
ครับ
ดำเนินการทดลองอยู่แล้วก็
อือฮึ
ตัวนี้ก็จะเป็นคุกกี้
ครับ โอ
ซึ่งเราต่อยอดเป็นอันคือสินค้าตัวแรกนะคะ
้ ครับ ครับอือฮึ
แล้วก็ตัวที่2ก็จะมีเปี๊ยะกัญชา แล้ว
เปี๊ยะกัญชาครับผม
ใช่ค่ะ เปี๊ยะลื่นเริงอะค่ะ แล้วก็
อือฮึ
จะมีไอทาร์ตเป็นไส้สับปะรดตรงนี้ก็มีส่วนผสมของกัญชาด้วยค่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับ นอกจากเป็นขนมเป็นเวชสำอางแล้วกาแฟก็มี
มีค่ะ
โอ้โฮ
กาแฟก็คือเป็นอินทรีย์ของเราปลูกอยู่ในไร่เราเอง
ครับ ครับครับ
เป็นกาแฟของเราซึ่ง
หมายถึงตัวกาแฟเนี่ย เราก็ผลิตเองปลูกเอง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็นำมาผสมสัดส่วนกับใบกัญชาใส่กัญชา
ใบกัญชาใช่ค่ะ
ครับผม ไอการใช้กัญชามาแปรรูปเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มเป็นเวชสำอางเนี่ยเราใช้ส่วนไหนครับ
เราใช้ส่วนใบนะคะแต่เราใช้ได้ทุกส่วน
ส่วนใบ อือฮึ
ยกเว้นช่อดอก
อืม
เราใช้ใบ
ครับ
ลำต้นรากตรงนั้นเราเอา
ครับ ช่อดอกนี้ในทางกฎหมายเราต้องส่งให้ภาครัฐอย่างเดียว
ใช่ค่ะที่เราทำสัญญา
ครับ ครับผม
นะคะ
ในส่วนของวิสาหกิจที่นี่ส่งที่ไหนครับ
ของ เราส่งที่ของสสจค่ะสสจเลยค่ะ
สสจ สสจจังหวัดเลยนะครับซึ่งส่วนนี้เขาก็จะ
ใช่ค่ะ
มาควบคุมดูแลและก็ตัดยอดไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนใบลงมาจนถึงรากเนี่ยเป็นของชาวบ้าน
ใช่เป็นของ
ไม่ผิดกฎหมายเลย
ไม่ผิดค่ะเพราะตรงนี้ได้ปลดล็อกแล้วนะคะเราเอามาต่อยอดได้ตามผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะ
อืมครับ ครับผมครับ ครับผมครับ
นะคะ อือฮึ
อยากจะขายก๋วยเตี๋ยวกัญชาเนี่ย
ค่ะ
ต้องขออนุญาตไหมต้นทางไม่ต้อง
ต้นทางคุณก็ได้เหมือนปกตินะคะที่ว่าคุณขายอาหารอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ก็ดำเนินการแต่ว่า
อ่าฮะ
สิ่งที่คุณจะเอามาโดยที่ว่าแตกต่างจากคนอื่นคือกัญชา
อืม
คุณมาซื้อจากเราตรงเนี้ย
อืม
มันก็จะมีใบกำกับใบสั่งซื้อที่ถูกต้อง
อืม
ซึ่งเราสามารถโชว์ได้ว่าอันนี้เรา
ครับ
ไม่ได้แบบผิดกฎหมายนะ
ครับ
มันถูกกฎหมายนี่เรามีใบอนุญาตเรามาจากต้นทาง
ครับ อือฮึ
ซึ่งเขาก็จะสืบค้นได้ว่า
ครับ
อะมาจากตรงนี้ถูกต้องไหมคุณขายให้นายนายกอย่างงี้ใช่ไหมแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมฮึ ครับอยากให้ย้ำนิดหนึ่งว่า กรณีที่ผู้ชมอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ในอนาคตนะฮะถ้าผลิตเป็นแบรนด์แล้วจะสั่งขนมสั่งกาแฟไปทานที่บ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะติดต่อยังไงครับ
อ๋อติดต่อที่เบอร์นะคะ0922639409นะคะ
อือฮึ
นะคะยินดีค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเราเปิดรับออร์เดอร์ตามที่ว่าลูกค้าสั่งเราจะไม่มีหน้าร้านเราจะทำตามออร์เดอร์
อืม
เพราะว่าลูกค้าจะได้ทานของที่สดใหม่นะคะ
ครับ
นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ ครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนนะครับที่ได้รับใบอนุญาตแล้วก็นำผลิตภัณฑ์จากส่วนของต้นกัญชาใบกัญชามาแปรรูปเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อไปได้ครับคนนำทางนะครับออกอากาศทุกวันจันทร์นะครับเวลาบ่าย 2:05 น.ทางททบ.5 ครับ